สวัสดีครับ อยู่ Crypto Senpai ไฮไลท์วันละเกมนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Shining Beyond นะครับผม เกมนี้เป็นเกมแนว RPG นะครับ จัดทีมนะครับ เกมแนวกาชานะครับ เปิดตัวละครมา โอเค เดี๋ยวเราดูระบบเกมนะครับ จัดไล่จากทางฝั่งซ้ายไปก่อนละกันเนอะ เอาด้านล่างก่อนละกันเป็นตัวฮีโร่นะในในในเกมแนวกาชาเนี่ย เรื่องฮีโร่ก็ต้องเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ในฮีโร่ของอันเนี้ยนะครับเอ่อเรามันจะแบ่งเป็นสี่สายหลักๆนะครับสี่สายหลักๆก็จะมีสายนักรบนะนักรบอันนี้ก็คือหรือจะเรียกว่าเป็นสายแทงก็ได้นะครับ สายโจรตัวทำ damage ระยะใกล้นะครับ แล้วก็สายนักธนูนะครับ อันนี้เป็นตัวทำ damage ระยะไกล แล้วก็สุดท้ายเป็นนักบวชนะครับเอ่อหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นสาย heal ต่อไปตัวละครนะครับ ตัวละครเนี่ยรายละเอียดที่เราจะสามารถอัปเกรดอัพเลเวลเพิ่มความเก่งให้กับตัวละครเราได้ก็จะมีหลายแบบนะ เกมนี้มีระบบเยอะมากนะครับ เดี๋ยวพูดถึงอันแรกก่อนละกันเข้ามาที่หน้าตัวละครเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเราก็จะมีหนังสือ quest ตรงนี้ข้างล่างเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น quest ของฮีโร่แต่ละตัวนะ วิธีการทำก็จะแตกต่างกันไป ของรางวัลก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้กดรับก่อนเลย ยิ่งเล่นยิ่งได้นะ quest แบบจำนวนจำกัดนะ ลองดูเล่นซ้ำอันนี้ก็มีได้เหมือนกันนะครับผม ดูของรางวัลที่ได้นี่นะ โอเค ต่อจากนั้นเนี่ยเราที่หน้าแรกข้อมูลตัวละครนะครับ ตรงนี้ครับมันจะมีให้เราอัพเลเวลตัวละคร เลเวลตัวละครตรงนี้ครับจำกัดสูงสุดตามเลเวลของ ไอ ดี เลเวล เลเวล ไอ ดี ตอนนี้ผมอยู่ที่ สิบเก้า นะ ก็จะอัพเลเวลสูงสุดได้แค่ สามสิบ นะครับนะตอนนี้นะครับผม ต่อไปครับเรื่องเลื่อนขั้น เลื่อนขั้นฮีโร่เนี่ยเหมือนกับเกมกาชาทั่วๆไปก็คือเราจะไม่ต้องใช้เศษฮีโร่นะครับ เศษฮีโร่เนี่ยมาจากการเปิดได้ตัวละครนี้ซ้ำ แล้วก็จากการทำ quest ตัวละคร แล้วก็ของรางวัลอื่นๆต่างๆเยอะแยะมากมายในเกมนะครับ บวกกับใช้อันนี้ด้วยเศษรอบด้านมันวาว ตรงนี้เหมือนกันครับ มาจากที่เราทำ quest ต่างๆครับ หรือลงอีเวนต์ต่างๆ เราก็จะได้มานะครับผมสะสมแล้วก็สุดท้ายใช้ทองอีกในการเลื่อนขั้นนะครับผม ตรงนี้ครับมันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อเราเลื่อนขั้นตัวละครถึงสี่ดาวเนี่ย หน้าตาตัวละครอ่ะมันจะเปลี่ยนไปด้วยนะ ทั้งรูปวาด สอง ดี และ สาม ดี นะครับผมนะครับเวลาเราเลื่อนขั้นตัวละครแล้วเนี่ยเราก็เลเวลของ skill ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเราไม่เห็นตรงนี้แล้วก็ค่าสถานะนะครับผมเมื่อเลื่อนขั้นตัวละครจะได้พวกนี้นะเลื่อนขั้นตัวละครเนี่ยเห็นไหม เอช พี Hero ก็ขึ้นมาเยอะ Attack Hero ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันตั้งเท่าไหร่เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเกือบแปดสิบ ถัดไปแท็บ skill แท็บ skill ข้างบนตรงนี้ครับเอ่อไอความแรง skill อะไรต่างๆเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นตามการเลื่อนขั้นของตัวละคร นะครับผมที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะ พอเราเลื่อนขั้นเราจะได้เลเวล skill ขึ้นด้วย แท็บถัดไปแท็บของอุปกรณ์นะครับ เกมนี้ครับ พวกอาวุธชุดเกราะต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะแยกตามสายอาชีพนะ นั่นหมายความว่าอย่างนี้ครับหมวกเนี่ยเขาเขียนไว้ตรงนี้เห็นมาอาชีพนักรบใส่ได้แค่เฉพาะนักรบนะครับผม ส่วนอาชีพอื่นก็จะมีอุปกรณ์แตกต่างกันไปนะครับเขาแบ่งตามสายเอาไว้นะครับ พอพูดถึงอุปกรณ์แล้วเนี่ยแล้วเราก็จะมีอ่าไอ้นี่ด้วยนะครับผม อุปกรณ์มันจะมีโบนัสเซตค่าโบนัส แล้วก็ค่าเซตด้วยนะครับ เมื่อใส่ของเซตอย่างเงี้ยครบ สาม ชิ้นนะ ก็จะได้ stat บวกตามนี้ ส่วนค่าโบนัสนะครับ มันจะเป็นค่าโบนัสที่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 ระบุไว้ของ คือค่าโบนัสเสริมของแต่ละอุปกรณ์เนอะ อย่างอันเนี้ยครับ อย่างหมวกเนี่ยโบนัสหลักอ่ะ มันก็คือเพิ่ม เอช พี โบนัสเสริมก็จะเป็นที่เพิ่ม Def นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดต่อนะในส่วนของการเสริมพลังนะ โอเคครับ ที่การเสริมพลังตรงนี้เนี่ย มันจะมี สาม แท็บนะครับ ระบบเยอะจริงๆเกมนี้ อ่ะ อันแรกจะเป็นเรื่องเลเวลนะครับ เรื่องเลเวลตรงนี้เนี่ย อย่างที่เห็นนะครับ บรรทัดแรกเป็นเรื่อง เอช พี หลัก เอช พี หลักก็คือว่าค่าค่า option หลักของอุปกรณ์นี้คือ เอช พี นะครับ อัพเลเวลได้นะ ตอนนี้ถึงเลเวลสิบนะครับผม ต่อไปอันที่สองตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นค่าโบนัส option นะ ค่าโบนัส option ก็คือเหมือนตรงนี้เห็นไหมค่าโบนัส option ตรงนี้เนี่ยมันจะอัพได้ถึงเลเวลสิบเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับไอ้นี่ด้วยเกรดของอุปกรณ์นะครับ อย่าเพิ่งชวนต่อสู้ตอนนี้ ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่เล่น co-op อ่ะต่อเลเวลของ option พวกนี้ครับจะถูกจำกัดอยู่ที่เกรดนะ เกรดของอุปกรณ์นะ เดี๋ยวจะพูดในถึงส่วนต่อไปนะครับผม ไอ้ตรงเนี้ยครับไอ้ออฟค่าโบนัสตรงนี้เนี่ยบรรทัดที่สองเราสามารถหลอมใหม่ได้ หลอมใหม่กดหลอมใหม่ข้างล่างเนี่ยหลอมใหม่เวลาการหลอมใหม่เนี่ยเราต้องใช้ไอ้เนี่ยตัวหลอมใหม่สีเขียวนะครับ แล้วก็ค่าโบนัสที่จะได้รับเนี่ยมันเป็นสุ่มนะ สุ่มจากทางขวามือนะครับ จะเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่ดวงนะครับผม เราหลอมได้เรื่อยๆนะจนกว่าตัวจะหมดนะครับ ส่วนโบนัสพิเศษตรงนี้เนี่ยก็ต้องใช้ตั๋วตรงนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้เปิดนะ มันก็เลย ยังไม่มียังไม่มีตั๋วเนี่ยขึ้นแดงอยู่นะครับ รายการตรงนี้เนี่ยค่าโบนัสมาตรฐานกับพิเศษเนี่ยครับไอตัวหัวข้อ Attack Key อะไรพวกนี้เหมือนกัน แต่ว่าค่าโบนัสพิเศษมันจะเพิ่ม stat ที่มากกว่า เดี๋ยวไปดูที่เอมิเลียกันดีกว่า อ่ะมาดูเอมิเลียดีกว่า เดี๋ยวผมจะทำไอ้นี่ให้ดูครับ ผมจะอัปเกรดอุปกรณ์ให้ดูนะเอมิเลียเนี่ยวิธีใช้ก็เนี่ยครับ ใช้อุปกรณ์ที่เหมือนกันมาอัปเกรดนะครับสองดาวเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมชนิดเดียวกันเลยนะ เพื่อในการอัปเกรดนะครับ อัพก็อัพจากเกรด D เป็นเกรด C นะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูไปก่อนละกัน ได้ def เพิ่มขึ้นมาแค่สี่ นะครับ พออัปเกรดเสร็จแล้วเนี่ย เราอ่ะ จะอัปเกรดไปจนถึง ระดับ S นี่เห็นไหมแท็บที่แท็บที่สามทางขวามือตรงนี้เนี่ย มันเป็นการเพิ่มระดับของอุปกรณ์ นะครับผม เวลาที่เราจะเพิ่มระดับของอุปกรณ์เนี่ย เราจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์เป็นเกรด S แล้ว นะ แล้วก็ใช้ผงอุปกรณ์ ห้าพัน ในการอัพระดับของอุปกรณ์นะครับ อีกทางนึงก็มีเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์เกรดต่ำกว่า S เนี่ย เราก็ต้องหาไอเทมนี้มา เพื่อเพิ่มระดับอุปกรณ์ได้เหมือนกันนะครับผม ไอเทมนี้ก็จะหายากนะ โอเค ผมมีอันนึงที่เตรียมเอาไว้ที่จะไอ้นี่ให้ดู ที่จะเพิ่มระดับให้ดู อันนี้เป็นอาวุธของเอมิเลียนะครับ นี่ผมอัปเกรดถึงเกรด S แล้วเห็นไหม พออัปเกรด S แล้วเนี่ยครับ เราจะเลื่อนเป็นระดับสองได้นะครับ ใช้ผงอุปกรณ์เนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย กับทองอีกเท่านี้ ค่า status ที่เพิ่มมาเมื่อเราเพิ่มอันดับสอง แล้วก็นี่ด้วยครับ level max level ของค่า status ในอุปกรณ์มันจะเพิ่มขึ้นที่ค่าโบนัสนะ ไป เพิ่มระดับเรียบร้อยนะ max level เพิ่มจาก สิบ เป็น ยี่สิบ ครับ อัพเลยครับ สูงสุดใช้ผงอุปกรณ์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน อันนี้ใช้ผงอุปกรณ์เท่าไหร่ เจ็ดพันห้าร้อย ใช้ไปเลย นี่ครับ โอเคนะ เราสามารถอัพต่อได้อีกนะ ไออุปกรณ์เขียวอันเนี้ย แต่ว่าเราต้องไล่ลำดับมาเหมือนเดิมครับ เราจะเพิ่มเกรดให้เขาก่อน นะ เพิ่มเกรดจนถึงเกรด S แล้วเราถึงจะมาเพิ่มระดับอุปกรณ์ได้เข้าไปอีก อ่ะ จบไปแล้วกับการอัพเกรด อัพเลเวลอุปกรณ์นะครับผม ถัดไปอันนี้ rune เกมนี้จะมีสาย rune ด้วย แต่บังเอิญผมเล่นมาถึงเลเวลสิบเก้าเนี่ย rank เลเวลสิบเก้าแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ rune สักอันเลย เกมนี้ระบบมันเยอะจริง แล้วก็เล่นนานหน่อยนะกว่าจะเปิดอดทนกันนิดนึง แล้วก็จะมีส่วนของแฟชั่นด้วยนะครับ แฟชั่น ผมก็ยังไม่ได้เลย แฟชั่นที่มีไปดูร้านค้าแฟชั่นให้ นี่ ใช้แต้มแฟชั่นมาซื้อนะครับ โอ้โห costume แต่ละอัน โอ้แม่เจ้า โอ้ my god ถูกใจชุดไหนก็มาลองสะสมแต้มไปซื้อกันนะ ถัดไปครับ เรื่องอาชีพนะครับ เกมนี้มีอาชีพด้วยนะ นี่ ตอนเนี้ยเรายังเป็นนักบวชอยู่ เพราะเราเพิ่งเริ่มต้นมา ถูกไหมครับ พอเป็นนักบวชแล้วเนี่ย เราสามารถเลือกได้ว่าอนาคตเราจะเป็นนักเวท นะ นักเวทอันนี้จะมี damage นำนะครับ หรือจะเป็นพระ เป็นพระนี่ก็เป็น heal กับการป้องกันนำ นะครับผม เลือกได้ ซึ่งแต่ละอาชีพที่เราจะเลือกในอนาคตก็ต้องผ่านไอ้นี่ก่อน ต้องมีเลเวลนักบวชเลเวลสี่ก่อนนะครับ ถึงจะเลื่อนขั้นอาชีพได้ อันนี้ก็เหมือนกัน จะเป็น จะเป็นนักเวทเนี่ย เราต้องมีนักธนูหรือนักบวชเลเวลสี่ เราก็จะเป็นนักเวทตรงนี้ได้เหมือนกันนะ เกมมันไม่ได้ตายตัวฉะนั้นอย่างเดียวนะ ฉะนั้นโอ้โห ก็ค่อนข้างที่จะอะไรเขาเรียกว่าอะไร ค่อนข้างที่จะหลากหลายเนี่ย ลองดูนักรบเดนักรบออกเป็นสองสายผู้ศรัทธาหรือ Crusader Crusader นี่ Crusade นี่มันเป็นเพิ่ม def ผู้ศรัทธานี่เป็นนำในส่วนของ damage นะครับ damage กราฟ damage สูงกว่า แล้วโจรนี่ โจรก็เลือกได้เหมือนกัน เป็นจะเป็นมือสังหารเพิ่ม damage กับสนับสนุน หรือจะเป็นผู้ศรัทธาที่ค่อนข้าง balance อืมยาวๆเกมนี้พูดเลย แต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของอาชีพครับ การเพิ่มเลเวลอาชีพตรงนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อสถานะของตัวละครเยอะที่สุดเลยนะ อ่ะลองดูสิ ผมกดเพิ่มเลเวลเนี่ย ของเอมิเลียเนี่ย อืม skill ก็บวกอีกหนึ่งเลเวลด้วย ถูกไหม แล้วก็ค่าสถานะนี่ครับ ก็จะเพิ่มอีก นี่ เพิ่มให้ดูเลย
素晴らしい出来でしたね。
ดู Attack ที่ได้ เกือบ สองร้อย สองร้อย กว่า อืม ดู Def ที่ได้ สองร้อย เอช พี อีกประมาณเกือบ เจ็ดร้อย ดูสิครับ ดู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 นะ ส่วนวิธีการอัพเพิ่มเลเวลอาชีพอ่ะก็ต้องใช้ตาศักดิ์สิทธิ์ ตาศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เกมนี้มันก็จะแยกของแต่ละอาชีพไป อย่างตัวนี้เป็นนักบวช เราก็ต้องใช้ตาศักดิ์สิทธิ์ของนักบวชมาอัพนะครับ เราเอาตาข้ามอาชีพไม่ได้นะ ปลุกพลังทางขวาบน ปลุกพลังอันนี้ผมยังไม่เปิดเลย ไม่ไหว เล่นนานเหลือเกินกว่าจะถึง อ่ะ จบไปแล้วกับเรื่องของฮีโร่ ถัดมานะครับ ข้างล่างนี้จะเป็นเรื่องของทีมนะครับ เกมนี้เมื่อจัดตัวฮีโร่เสร็จแล้วก็ต้องจัดทีมด้วย อ๋อ เกมนี้จะแบ่งเป็นรูปแบบทีมนะครับ มีส่งสองตัว สี่ตัว ยืนเป็นกากบาท หรือยืนตามมุมแบบนี้แตกต่างกันไป แล้วก็พอเราเล่นไปเรื่อยๆครับ rank level เราสูงขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะปลดล็อกแผนต่างๆเยอะแยะมากขึ้น เพราะ ยี่สิบ จะปลดอีกแผนหนึ่ง ซึ่งพอตรงนี้เนี่ย ตั้งแต่อันนี้เป็นต้นไปอ่ะ มันจะมีโบนัสรูปแบบทีมเข้ามาให้ด้วย อย่างถ้าเราใช้แผนนี้เราจะได้ Attack เพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใช้แผนนี้ Def เพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ชอบสายไหนก็เลือกกันไปนะ อืมตอนนี้ผมจะเล่นอย่างนี้นะครับ เล่นเน้น Attack นะครับ ที่หน้าอ่าไอฟังก์ชันของทีมเนี่ย ไอเทมครับ ไอเทมต่อสู้ ไอเทมต่อสู้ตรงนี้ครับ เหมือนกัน ไอเทมต่อสู้เนี่ยเขาจะให้เราเลือกว่าเราจะเอาไอเทมไหนลงไปใช้ในการต่อสู้นะครับ ช่องสล็อตสำหรับใส่ไอเทมจะอยู่ซ้ายล่างตรงนี้นะ มันก็เหมือนกันครับ พอ rank level สูงก็จะเอาไอเทมไปได้เยอะ ซึ่งไอเทมก็จะแบ่งก็จะมีหลายแบบ อย่างเช่นนี่เพิ่ม เอช พี ของเป้าหมายเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟู เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ สิบ ใน สิบ วินาทีอะไรแบบนี้ แล้วก็ทำ damage เลย ห้าร้อย แก่ศัตรูเป้าหมายป้องกันลดลงนะครับ อันนี้ก็ลองมาจัดดูนะว่าเอาไอเทมอะไรเพื่อส่งเสริมการต่อสู้ของเรานะครับผม โอเค ฟังก์ชันต่อไปก็เรื่อง quest แหละครับ เรื่อง quest ตรงนี้ก็ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะ ก็คือพอเราทำได้ครบตามไอ้ไอ้ requirement อะสิ่งที่เขาต้องการแล้วเราก็จะกดมากดรับของรางวัลนะครับ ก็จะแบ่งหลายๆในโหมดนะ ลองเข้ามาดูกันได้ ตรงนี้ก็เหมือนกันก็คือว่าแจกเยอะนะครับทำ quest มี quest event quest แนะนำนู่นนี่นั่นมากมายลองมาดูกัน ต่อไปกระเป๋า กระเป๋าตรงนี้ก็จะแยกเป็นอุปกรณ์ rune แฟชั่น item อะไรครับ item ตรงนี้เนี่ยมันจะมี item หลากหลายให้เราให้เราใช้นะ เราลองมากดดูที่อย่างเนี้ยสายฟ้าก็คือเพิ่ม stamina ของเราในการลงด่านนะครับ เปิดทีหนึ่งก็จะได้ เก้า อันนะ ลองดู แล้วก็มีด้วยอันนี้เป็น item ของเศษจันทาเดี๋ยวว่ากันในส่วนของอีเวนต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเปิดรับกุญแจไปลงอีเวนต์ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีแจกอย่างนี้อาวุธ สาม ดาวสีเขียวเนี่ย เราก็เลือกได้เมื่อกี้ผมทำเอมิเลียอยู่ใช่ป่ะ ผมก็เลือกเอมิเลียไปก่อน เพราะว่าตอนนี้ในทีมผมมีเอมิเลียตัวเดียวที่ยังใช้อาวุธสีเขียวอยู่ ฉะนั้นก็ up up ไปก่อน เพราะยังไม่มีสีฟ้าหรือสีอื่นของเอมิเลียของนักบวชเลย ผมก็เลือกมาก่อนอะไรแบบนี้นะครับ วางแผนดีๆนะ อย่าลืมนะอาวุธเหมือนกันต้องเอาไปอัปเกรดนะครับ แล้วก็มีอีกแจกเศษ อันนี้เป็นสุ่มนะฮีโร่แบบสุ่ม ห้า ชิ้นนะครับ สุ่มในเนี้ยฮีโร่ เอส อาร์ นะครับว่างๆก็ต้องแวะมาดูนะ เวลาทำ quest หรือเปิดเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเราจะได้ item มาเยอะๆเนี่ยแหละ มีแจกด้วยนี่ผ้าคลุมเนี่ยของนักบวชของอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้เป็นอะไร เครื่องแต่งหลังนะครับผม นะถัดไปเรื่องเศษกับเศษฮีโร่ครับ เกมนี้ก็ต้องเก็บเศษให้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น แล้วถึงจะเรียกฮีโร่ตัวนั้นมาใช้งานได้นะ ถ้าเกิดตัวไหนเรายังไม่มี summon กาชา โอ้ยผมพลาดไป คืออันเนี้ยกาชามันจะมีตู้ step อยู่ ตรงเนี้ยผมมาเปิดตู้ step เพราะผมคิดว่าไอพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยมันคงจะเป็นตัวเก่ง อะไรอย่างนี้ แต่พอไปเรื่อยๆ ดูลองดูข้อมูลคร่าวๆ กลายเป็นเอเทนาที่ดีกว่าครับผมก็เลยผมพลาดไปแล้ว ไม่เป็นไรก็มีพ่อหนุ่มเอเทนาอยู่ ตอนนี้ผมกำลังพยายามจะมาหาตัวธนูแทน คิดว่าจะเอาไอ้พ่อหนุ่มดาบใหญ่อันนี้ออกแล้วเอาตัวธนูสาวสวยเข้ามาแทนในตี้นะครับเน้นปาร์ตี้หญิงล้วนนะ เหมือนกันเปิดหนึ่งตัวใช้ สามร้อย เปิดสิบตัวใช้ สองพันเจ็ดร้อย นะครับผมแล้วก็จะมี summon นักรบจะเป็นตู้ช่วงเวลาช่วงนี้ก็เปิดได้แต่นักรบเยอะ ผมอาจจะเป็นจะต้องข้ามหยุดไปก่อนเพราะมีนักรบเยอะแล้ว summon แกนฮีโร่นะครับ เอส อาร์ ขึ้นไป summon ฟรีอีกเก้าชั่วโมง summon แต้มเพื่อนอย่าลืม add เพื่อนก็ด้วยนะต้องเอาเพราะว่าเอาแต้มเพื่อนมา summon ได้นะ เปิดโชว์หน่อยมีอยู่พันพันเพชรสักทีหนึ่งขอออกอากาศโชว์หน่อยได้ไหมอาร์เทมิสอาร์เทมิสโอ้โห โอ้โห ไม่ต้องสืบ อืมอาขึ้นนิดหน่อย จังหวะขึ้น ขออีกทีเหอะ อาร์เทมิส ไป โอ้โห ได้แค่ เอส อาร์ เออ ได้แค่ อาร์ โอ้ ตายตายตายมาขึ้นอีกที ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นไม่หยุดไม่หย่อน ไปไป ไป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  โอ้โห เอส อาร์ ครับผม เอส เอส อาร์ ฮะ งงอ่ะทำไมตอนแรกมันขึ้น เอส เอส อาร์ นี่เป็น เอส อาร์ วะ นั่นแหละ ประมาณนั้น พอเปิดซ้ำมันก็ได้เศษมาครับ อัพเลเวลไปครับ ร้านค้าก็มีแพ็กเกจต่างๆนะ เติมเงินแพ็กรายวันก็มีอะไรเงี้ยมาเลือกดูที่ถูกใจนะครับ อีเวนต์ถัดไป อีเวนต์เนี่ยก็จะมีช่วงนี้เป็นช่วงที่อีเวนต์ลงอีเวนต์แล้วก็จะได้คุกกี้เสี่ยงทายมาครับ เราไปดูละก่อนนะคุกกี้เสี่ยงทายซื้ออะไรได้บ้างนี่จะมีซื้อแหวนม่วงนะปีกแล้วก็เครื่องแต่งกายนะครับ ลองดูสะสมมาซื้อเลือกใช้กันได้นะครับผมมีอีเวนต์เยอะแยะมากมาย นะ โอเค โรงหลอมนี่ที่ผมบอกว่าเราจะมี ไอ้นี่ครับ เศษจันทราได้จากการลงอีเวนต์นี่แหละ มาเลือกดูจะหลอมอันนี้อะไร อันนี้คือหลอมเอาหลอมใช้พลังงานเพื่อแลก พลังงานอีเวนต์มาลงนะครับ ยี่สิบ พลังงานได้หนึ่งอีเวนต์ต่อหนึ่งครั้งนะครับ มาเลือกดูนะ มีเนี่ยแถบข้อมูลอีกเป็นมาตรฐานอย่างนี้นะครับ อันนี้ลงหลอมลงหลอมรายละเอียดลงหลอมเดี๋ยวว่าถัดไปกันเลยดีกว่าละกัน ตอนนี้กลับมาที่อีเวนต์ก่อน ฉะนั้นอีเวนต์กิจกรรมช่วงนี้มันก็จะเป็น เรื่องเสียงกึกก้องใน arena นะ ตอนนี้ผม rank level แค่ สิบเก้า เปิดได้แค่ตรงนี้ครับ ลงไปก็ต่อสู้อะไรครับผม เดี๋ยวเรื่องการต่อสู้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นให้ดูในในโหมดของเนื้อเรื่องอีกทีหนึ่งนะ นี่ก็ว่างๆก็มาลงอีเวนต์กันนะครับผม ต่อไป arena arena ผมยังไม่เปิด มันต้องปลดล็อกที่ rank level ยี่สิบ นะครับ โหมดถัดไปโหมดจัดวาง ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าอะไรอะเอ่อเหมือน auto farm นะครับ ทุกครั้งอะ เออ ฝากอย่างหนึ่งทุกครั้งอะที่เราอัปเกรดอัพเลเวลฮีโร่นู่นนี่นั่นอะเราต้องเข้ามากดปุ่มอัปเดตฮีโร่ตรงนี้ด้วยนะ ว่าเหมือนก็เป็นการอัปเดต บี พี ฮีโร่ทั้งหมด ให้โหมดเนี้ยมันรับทราบตอนนี้ผม หกแสนหนึ่ง ใช่ป่ะผมกดอัปเดตไปเดี๋ยวดูนะ เนี่ย เมื่อกี้ผมทำเอมิเลียไปนิดนึงก็คือเป็น หกหนึ่งสี่ แล้ว นะครับ ยิ่ง บี พี เยอะของตอบแทนก็ยิ่งเยอะตามไปด้วยนะ ตรงเนี้ยครับ มันจะ มันจะอะไรอ่ะ มันจะกดรับของได้เรื่อยๆนะครับผม เพื่อมีของนะ สูงสุดกี่ เราทิ้งไว้ได้กี่เท่าไหร่เนี่ย กี่ชั่วโมงเนี่ย อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่างๆมากดแวะดูนะ มีเร่งเร่งความเร็วด้วย ใช้ไอเทมหรือใช้เพชรก็เลือกกันไปนะครับ เร่งความเร็วนี้ สอง ชั่วโมงนะครับผม รับไอเทมในช่วงเวลา สอง ชั่วโมงทันที นะ อัพฮีโร่เสร็จแล้วอย่าลืมมากดอัปเดตฮีโร่กันด้วยนะครับ ช่วงแรกๆที่เล่นเราก็ต้องอัพเรื่อยๆแหละเนาะ ถัดไปโหมดประจนภัย เกมนี้ก็จะมีแคมเปญอันแรกทางซ้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักนะครับ ซีซั่นสอง นี่ต้องไปเล่นถึงไอ้นี่เลยสำเร็จวีรชน สามสิบสองขีดสิบ ก็คือเล่นแคมเปญได้ถึง ไอ้โลกที่ สามสิบสอง ตอนนี้ผมถึง เจ็ดขีดหก เอง เกมนี้ยาวๆจริงกว่าจะเปิดระบบทั้งหมด ถัดไปก็จะมี dungeon นะครับ dungeon ประจำวัน dungeon ประจำวันก็ต้องมีกุญแจนะครับ ผมเอากุญแจมาลงกันด้วยนะครับ กุญแจก็ซื้อจากร้านค้าเสบียงได้เนอะใช้เพชรซื้อกันไป อย่างอันนี้ dungeon ประจำวันนะครับ มีให้เลือกความยากด้วย ผมยังไม่ได้เปิด คือต้องทำครบ สี่ มาตรฐานก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้ผมเพิ่งอันสองเอง เลยยังเปลี่ยนความยากไม่ได้ ของเรามันก็จะมีครับ วันนี้ตานักรบนะครับ เอาไปเพิ่มเลเวลอาชีพ อ่า เดี๋ยวสู้ให้ดูครับ และนี่นี่ด้วยนี่ด้วย เวลาที่เราลงแล้วอะสะสมดาวข้างบน เพื่อมาแลกรับของรางวัลจากหีบข้างล่างนะ นี่ครับ ตาศักดิ์สิทธิ์ผู้ศรัทธา อืม เอาไปอัพได้อีก อ่ะ เดี๋ยวลงตาศักดิ์สิทธิ์สองนี่ เอ้า ยังลงไม่ได้ เดี๋ยวลงอันนี้ให้ดูอีกทีนึงแล้วกัน ไป อีเวนต์ตรงนี้ครับ ก็จะมีบททดสอบเนี่ย มีเงื่อนไขในการผ่านให้ได้ครบสามดาวนะ พอผ่านครบตามนี้แล้วเราก็จะได้สามดาวนะครับ ของรางวัลสุ่มตามนี้นะครับ ศัตรูมีอะไรบ้างดูตรงนี้นะครับ เห็นข้อมูลตรงนี้ไหมครับ เหมือนถุงครับ ถุงตรงนี้ mod quest ครับ mod quest ของเกมนี้ก็คือเลือกได้ว่าเราจะ buff อะไรให้กับการลงครั้งนี้บ้าง อย่างอันแรกเพิ่ม เอ็กซ์ พี Hero ที่ได้รับต่อการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย ใส่ได้ทั้งหมด ห้า ช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เลือกดูนะ อันนี้ผมยังมีน้อย ผมเก็บไว้ก่อนยังไม่ใช้นะครับ แล้วก็นี่ทีมที่เราเลือกตั้งเอาไว้นะครับ อืม ไปต่อสู้กับมีสคริปต์ด้วย สคริปต์นี่ก็ต้องใช้นี่ครับ ใช้ตั๋วข้ามนะ reset ทุกวันได้แค่วันละ สิบห้า นะครับ แต่ว่าการ reset ใช้ตั๋วเสร็จแล้วไม่ใช่ว่าเราจะไม่ใช้พลังงานหรือกุญแจนะ เราต้องใช้เหมือนกันนะ นี่ครับ ใช้หนึ่งกุญแจแล้วก็หนึ่งตัวการเร่ง อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปสู้ธรรมดาให้ดูก่อน นี่ครับ auto อยู่ทางขวามือนะครับ auto มันก็จะ auto ใช้ skill อันถัดมาทางขวาล่างก็จะเป็นเดินอัตโนมัตินะครับ มันก็จะเดินย้ายห้องเองอัตโนมัตินะเมื่อจบแต่ละห้องนะ อันล่างสุดก็เร่งความเร็วนะครับ แล้วก็เปิดปิดความเร็วได้ เกมนี้ทางทางซ้ายบนน่ะ ในแผนที่เห็นป่ะ มันจะแบ่งเป็นห้อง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 ให้เรา อย่างดันนี้มันมีสามห้องนะครับผม อันนี้เราถึงห้องบอสแล้ว อ่ะ ทางขวามือตรงนี้ที่เป็นเยอะแยะไปหมดเลย มันก็คือเหมือนกับไอตัวเงื่อนไขนะครับ ที่เราจะต้องทำให้สำเร็จเพื่อให้ได้สามดาวนะ เรากดย่อไปก็ได้เผื่อเกะกะ ข้างล่างก็จะมีฮีโร่แถบละไอฮีโร่ที่เราจัดทีมเข้ามาพร้อมพร้อม skill นะครับหนึ่งตัวมีสอง skill นะ อันนี้เราเปิด auto มันก็จะใช้ skill เองอัตโนมัติ แล้วเวลาการใช้ skill เนี่ย เห็นตรงนี้ไหมทางขวาตรงของเอมิเลียเนี่ยครับ ตรงนี้เนี่ยต้องใช้ เอ็ม พี สามสิบห้า ต่อการใช้ skill หนึ่งครั้งด้วยนะ เอ็ม พี มันจะเด้งเรื่อยๆนะครับ ในระหว่างต่อสู้นะ เวลาเราถ้าเราจะเลือกใช้ skill เองเราก็กดเองได้เลย เดี๋ยวมันก็จะใช้ให้นะครับผม จบพอดีเลย
素晴らしい出来でしたね。
โอเค จบไปแล้วกับโหมดผจญภัย ข้างบนนี้ก็จะเป็นเรื่องแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจที่เราซื้อได้ในเวลาที่จำกัดนะ ชอบอันไหนก็มาสอยกันไปดูนะครับ ถัดมาต่อมาคือคู่มือเหมือนเป็นแบบแบบ guideline อะที่ว่าเคลียร์เจ็ดขีดสิบในเรื่องธรรมดาจะได้ item พวกนี้อะไรเงี้ย เผื่อบางทีเราไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วก็มากดตรงนี้ดูกดค้นหามันก็จะพาไปเลย ถัดไปเรื่องสมบัติตอนนี้มันเปิดพร้อมแล้วมันขึ้นมาพร้อมเนอะเมื่อกี้นี่ครับมันก็จะเป็นดัน ไม่ใช่เป็นดันขอโทษ มันกดให้เรากดรับของรางวัลเนี่ย กดรับได้เลย ก็มาดูได้นะครับ มีแจกอะไรบ้างนะครับ อย่างอันนี้จบใน สิบ วันนะครับ เรามาดูนะครับ Season Pass นะครับ ซื้อเพิ่มก็ได้นะครับ จะได้ของรางวัลที่เพิ่มขึ้นนะครับ โอเค ข้างบนก็เป็นโฆษณาตรงนี้ไม่มีอะไรเนอะ แล้วก็ตรงนี้ buff buff อันนี้เป็น buff ที่เซิร์ฟเวอร์ให้มาเหลืออีกสิบวัน ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับ ในเรื่องอีเวนต์ เวลาลงในเรื่องได้ buff อันนี้ลงอีเวนต์ได้ buff เป็นแบบนี้นะ เงิน drop อีเวนต์ เพิ่ม drop เงินอีเวนต์อย่างนี้นะ โอเค โยกมาทางซ้ายต่อ คลังเอกสาร ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีบทเนื้อเรื่อง พอเราผ่าน เจ็ดขีดสิบ จะได้ของรางวัลนู่นนี่นั่น บทฝึกหัด พอเราดูบทฝึกหัดดู tutorial แล้วเราก็จะได้รับเพชรอะไรแบบนี้ ดูดิ มีระบบที่ผมยังไม่ได้เปิดอ่ะ อีกตั้งเยอะเลยล่ะ เกมนี้ระบบเยอะนะ ค่อยๆเล่นไป ก็มีอีเวนต์ผ่านอีเวนต์ได้รางวัล แกลเลอรี่ฮีโร่ มาดูรายละเอียดฮีโร่แต่ละตัวอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ดูค่า status ว่าถ้าเลเวลเท่านี้ พลังต่อสู้เป็นยังไง สามดาวเป็นยังไง สี่ดาวเปลี่ยนเป็นยังไงนะ ดูได้ ดู skill ได้นะ skill ก็จะมีแบ่งเป็นเรียกใช้ Active Skill ที่อยู่ที่หน้าโจมตี แล้วก็มีนี่ Passive ติดตัวนะครับ แต่ที่ skill ก็จะบอกโอกาสสามวิกระตุ้นการโจมตี cooldown สิบสอง วิ อะไรแบบนี้ รักษา เก้าเปอร์เซ็นต์ ของฮีโร่ มีเชี่ยวชาญสถานะต่างๆนะครับ ก็แยกกันไปนะ แต่ละตัวแต่ละอาชีพนะไม่เหมือนกันนะครับ แฟชั่น ตัวนี้มีแฟชั่นอะไรบ้าง โอ้โห อะไรขาวๆ ว้าว สายสัมพันธ์ยังไม่เปิดในตอนนี้ โอเค โรงหลอม อ่ะ โรงหลอมตรงนี้เนี่ย ก็คือเราเขาจะให้เราเอาของที่เราไม่ใช้มาหลอมได้ ข้างบนก็จะมีอีเวนต์ มีมาตรฐาน มีหลอมฮีโร่ แตกต่างกันไป อย่างอีเวนต์ตอนนี้ครับ ถ้าเราอยากได้แหวนห้าดาวแสงจันทราสีม่วงเนี่ย เราก็ต้องใช้แหวนสีฟ้าหนึ่งอันนะ แล้วก็ผงจันทราอีกแปดร้อยนะ ตอนนี้ถ้าเรากดสร้างไปเนี่ย เขาจะเลือกแหวนฟ้า แต่ผมยังไม่มีวัตถุดิบสองก็คือนี่ เศษจันทราเรามีอยู่แล้ว แต่เราขาดแหวนนะ เดี๋ยวลองดูอันที่พอสร้างได้ อย่างอันนี้ นี่ ใช้ stamina สร้างนะครับ แกนจันทรานี่ ใช้เศษจันทราสามพันเยอะชิบเป่งเลย แกนจันทราทำอะไรเนี่ย ใช้ค้าพวกของสีส้ม สีเหลือง สีทองอะไรแบบนี้นะ craft เป็นยาวๆ มาตรฐาน แถบมาตรฐานนี่ craft ตั้งแต่อาวุธสีขาว สีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีส้ม สีทองกันเลยนะ หรือเวลา craft ก็นี่เหมือนกันครับ ถ้าเราจะทำกล่องสีเขียว เราก็ต้องใช้ของสีเทาสองดาวอ่ะ ห้าอัน ใดๆก็ได้ เลือกเอาได้เลยนะครับ ตอนนี้อยากได้ของฟ้าเนี่ย เราก็ต้องใช้ของสีเขียว แบบใดก็ได้ ห้าอัน พอเราได้มาเราจะได้กล่องสุ่ม อืม กล่องสุ่มอุปกรณ์ ครับ หลอมฮีโร่ได้ด้วยเหมือนกัน นี่ อะไรเนี่ย เศษอาทิน่า ใช้เศษตัวสีม่วง สิบห้า เศษแลกได้อาทิน่า ห้า เศษ ไหนลองดูดิผมมีเหลือไหม ผมกะว่าตัวนี้คือตัวอวยผมอาทิน่า ตัวที่จะไม่ใช้ในอนาคต คงเป็นพ่อหนุ่มนี่แหละ มี เจ็ดสิบ เศษเลยอ๋อ มีเยอะจัง เก็บไว้ก่อนดีกว่า อาทิน่าตอนนี้มี แปดสิบ เอง เอาเศษมาก็เท่านั้นแหละ ยังไปอัปเกรดอะไรไม่ได้ ครับ การหลังก็มีประมาณนี้ อืม อีกนิดนึงทางขวา มันจะแบ่งแยกเป็นตามอาชีพด้วยนะ ลองดูนะ อุปกรณ์เรื่องขั้นนี่ฮีโร่ เอาหลอมเอาตัว เอ้ย เอาตั๋ว มาได้ก็ดีนะครับ มาใช้ก็ดีนะครับ วัตถุดิบที่ต้องใช้ก็จะมีนี่ครับ ใช้ ห้าร้อย เพชรด้วยนะ ดูด้วยนะ อย่าเพลินนะ เอาเศษ เอส อาร์ มานะ ดูดีๆนะ โอเค อุปกรณ์อาวุธก็เลือกได้นะครับ ที่แถบตรงนี้นะ ทางขวาสุดนะ โอเค ประมาณนี้เตาหลอม ถัดมาทางซ้ายบ่อน้ำขอพร ก็เหมือนกับสุ่มอะครับ มันจะเป็นการสุ่มกดแล้วมันก็จะแรนดอม ตัวพวกนี้ก็ได้มาจากการทำ quest หรืออีเวนต์ต่างๆนะ หรือซื้อจากร้านค้านะครับผม ของรางวัลก็แตกต่างกันไปนะ บ่อน้ำขอพรธรรมดากับบ่อน้ำขอพรพรีเมียมนะครับ อืม ข้างล่างกิล กิลตรงนี้ก็มาจอยกันด้วยนะครับ เราจะได้มี community นะ คอยช่วยเหลือกัน มันจะมีบางด่านที่ยากเกินไปแล้วต้องขอ co-op ให้เพื่อนมาช่วยใช่ป่ะ อ่า ในกิลเรานี่ก็จะช่วยได้นะครับผม มีกิลคนไทยว่างมาเนี่ย ส่วนตัว ส่วนตัว ไว้ก่อนละกัน อ่า ผมเดี๋ยวค่อยมาหากิลเข้า ผู้ชมก็อย่าลืมมาหากิลด้วยนะครับผม หรือจะสร้างเองก็ได้นะ ลองดูก็จบกันไปแล้วนะครับ กับระบบของเกม Shining Beyond นะครับผม เกมนี้ระบบเยอะมาก เยอะมากจริงนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ rune เลย ไม่รู้ต้องเล่นอีกกี่วันถึงจะมี rune ให้ใช้กับเขาบ้างอะ ใครเรียกว่าเติมเงินอัดก่อนได้นะ <laughs> ไม่เป็นไร ยังไงวันนี้ Crypto Senpai ไฮไลท์วันละเกมขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ลาไปก่อน บาย